คุณมีศรัทธาหรือเปล่า คุณเคยมั่นใจ ในความเชื่ออะไรสักอย่าง แล้วเกิดมันพังทลายลงมาหรือเปล่า คุณเคยสงสัยไหม ว่าความจริงที่แท้เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ถ้าความจริงทำให้คุณกลายเป็นคนบาป แล้วคุณ จะยังยึดมั่นในสิ่งนั้นหรือไม่ ผมเพิ่งเสียเวลาเกือบทั้งอาทิตย์ครับถอดความและตีความจากอนิเมะเรื่องORB On the Movements of the Earth ซึ่งเป็นอนิเมะที่ไม่ได้อยู่ในกระแสหลักตอนนี้ แต่กลับทรงพลัง พอที่จะเขย่าระบบความเชื่อเดิมๆของคุณได้ หรือในชื่อไทยเนี่ยครับคือสุริยะปราชญ์ทฤษฎีสีเลือด ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 23 ตอนครับ ที่พูดถึงมากกว่าวิทยาศาสตร์และศาสนา แต่กลับพูดถึงเรื่องราวของมนุษย์ ความเชื่อ ความศรัทธา ความกลัว และความกล้า นี่ไม่ใช่เรื่องราวของระบบสุริยะ แต่คือเรื่องราวการต่อสู้เพื่อความหมายของชีวิต ท่ามกลางยุคที่ความเชื่อเนี่ยสามารถฆ่าคนได้ ORB นะครับคืออนิเมะที่ตั้งอยู่ในยุโรป ยุคศตวรรษที่ 15 ยุคที่คริสตจักรเนี่ยมีอำนาจครอบงำความคิดของคน วิทยาศาสตร์เนี่ยครับก็ถือว่าเป็นศาสตร์ต้องห้ามศาสตร์หนึ่ง และการเชื่อว่าโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์เนี่ยก็เทียบเท่ากับบาป แห่งการท้าทายพระเจ้า เปิดมาในช่วงแรกเนี่ยครับเราจะได้เห็นเรื่องราวของ Rafal เด็กกำพร้าจากโบสถ์ผู้ที่มีพรสวรรค์ด้านดาราศาสตร์ และเขาดำดิ่งเข้าสู่แนวคิด heliocentric ซึ่งเป็นแนวคิดที่บอกว่าโลกเนี่ยไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาล ซึ่งนั่นขัดกับคำสอนของศาสนจักรนิกายออร์โธดอกซ์ แต่เรื่องเนี่ยครับไม่ได้จบแค่ Rafal เพราะเพียงแค่3ตอนแรกเท่านั้น เขาก็ได้ตายลงพร้อมกับความเชื่อนี้ หลายคนอาจสงสัยครับว่าถ้าตัวเอกตายใน3ตอนแรกเนี่ย ทำไมเขาถึงยังมีอิทธิพลต่อคนรุ่นหลังอีกล่ะ ทั้งที่เป็นแนวคิดต้องห้าม และควรที่จะต้องตายไปพร้อมกับเขา คำตอบนั้นง่ายมากครับ เพราะสิ่งที่เขาเชื่อเนี่ย มันคือความจริง และความจริงไม่มีวันตาย โซเครติสได้ตายลงด้วยหลักการยึดมั่นในความเชื่อของตน Rafal ได้ตายลง ด้วยความเชื่อที่ท้าทายอำนาจเดิม ความจริงที่ถูกปกปิด และความหวัง ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบให้ดีขึ้น แม้ต้องแลกด้วยชีวิตตัวเองก็ตาม เหมือนดังโซเครติสครับที่เลือกตายอย่างสง่างามเพื่อปกป้องความจริงที่เขาเชื่อไว้ Rafal ก็เลือกเส้นทางเดียวกัน แม้ว่าโลกในยุคนั้นเนี่ยจะมีความมืดมน แต่ด้วยความหวาดกลัวและการปราบปรามผู้คิดต่าง แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องราวของราฟาเอลน่าสนใจยิ่งกว่านะครับ คือถึงแม้ว่าเขาจะตายไปตั้งแต่3ตอนแรก แต่แนวคิดของเขาเนี่ยกลับไม่ตายลง ในทางตรงข้ามกันเลยต่างหาก มันกลับกลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้ตัวละครอื่นๆ ที่สานต่อและพัฒนาความเชื่อและแนวคิดที่ราฟาเอลทิ้งเอาไว้ นี่คือหัวใจสำคัญของORB ความจริงและความเชื่อเนี่ย ไม่ได้ตายไปพร้อมกับคนใดคนหนึ่ง แต่จะมีชีวิตอยู่ต่อ และสืบทอด ส่งต่อ สู่คนในรุ่นหลัง ที่กล้าหาญพอ ที่จะยืนหยัดและเชื่อมั่นในสิ่งนี้ เพราะอย่างที่หนังสือปรัชญาและประวัติศาสตร์บอกเอาไว้ ความจริงที่ถูกซ่อนเอาไว้เนี่ย ไม่สามารถถูกฆ่าให้ตายได้ ระบบแนวคิด heliocentric นะครับ หรือว่าโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ ไม่ใช่แค่ทฤษฎีทางดาราศาสตร์ครับ แต่มันคือภัยคุกคามต่อโครงสร้างทางอำนาจ ในยุคนั้น โบสถ์ครับสอนว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลก และทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยครับหมุนรอบตัวเรา มนุษย์เนี่ยคือศูนย์กลางของจักรวาล แต่ heliocentric นะครับกลับบอกว่าเราเนี่ยเล็กเกินไป โลกก็แค่ดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง ในระบบหนึ่งของจักรวาลนับล้าน นี่คือการทำลายความเชื่ออย่างรุนแรง เหมือนกับการบอกศาสนจักรว่าคุณเนี่ยไม่ได้พิเศษพิโสอะไร และนั่นคือสิ่งที่โบสถ์กลัวที่สุด การถูกลดทอนบทบาท ORB นะครับเล่าเรื่องราวผ่านเหตุการณ์จำลองของการทรมานนักคิด ที่กล้าเถียงต่อศาสนา เราได้เห็นวิธีการที่อำนาจพยายามกดทับความคิดใหม่ๆ ด้วยความรุนแรง โดยใช้พระเจ้าเนี่ยเป็นเครื่องมือ ราฟาเอลนะครับคือภาพแทนของผู้แสวงหาความจริงอย่างบริสุทธิ์ เขาไม่ได้ต้องการล้มล้างศาสนา เขาไม่ได้คิดการใหญ่ เขาแค่อยากเข้าใจว่าดวงดาวเนี่ยเคลื่อนที่ยังไงกันแน่ แต่นั่นเนี่ยกลับเป็นบาปร้ายแรง เขาถูกจับสอบสวนครับ และในที่สุดเนี่ยก็ตาย ถึงแม้ว่าความคิดของราฟาเอลเนี่ยจะตายไป แต่เปลวไฟของเขาเนี่ยจะยังคงถูกจุด และส่งต่อให้คนอื่นเสมอ Oxy เนี่ยครับเป็นคนหยาบกร้านฆ่าฟันเพื่อแลกเงิน แต่หลังจากได้พบบันทึกของราฟาเอลเนี่ย แนวคิดและความเชื่อเดิมๆของเขาเนี่ยก็เริ่มสั่นคลอน เขาเริ่มตั้งคำถามต่อตนเอง ว่าชีวิตของเขาเนี่ยมีไว้เพื่ออะไรกัน การศึกษาทำให้เขามีจิตวิญญาณทำให้เขากลายเป็นผู้ค้นหาความหมายของชีวิต และแม้ว่าเขาจะเขียนหนังสือเพื่อเผยแผ่ความจริงก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ถูกทำลาย และไม่มีใครได้อ่านมันจริงๆ หลังจากราฟาเอลตายนะครับ ทุกอย่างเนี่ยควรจะเงียบลง แต่กลับตรงกันข้ามกันถูกไหม ความคิดของเขาเนี่ยเริ่มออกเดินทาง และคนที่ทำให้มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่นักรบ ไม่ใช่นักเทศน์ แต่คือ Jolanta หญิงสาวธรรมดาคนหนึ่ง เธอคือคนเดียวที่เชื่อมโยงทุกคนเข้าหากัน คอยแก้โจทย์ยากๆให้ ส่งต่อแนวคิดให้บาลาดิเน่ คอยประสานงานในฐานะหัวหน้ากลุ่มปลดแอก ไม่มีเธอ ก็จะไม่มีใครรู้จักราฟาเอล ไม่มีการรวมตัว ไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีไฟที่ถูกส่งต่อ ORB เนี่ยทำให้เราเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ได้เริ่มจากคนที่เสียงดังที่สุด แต่จากคนที่กล้าส่งต่อ โดยไม่ต้องถูกจดจำก็ได้ อัลเบิร์ต บรูสกี้นะครับมีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ เขาเป็นอาจารย์ของโคเปอร์นิคัส ใน ORB เนี่ยครับเขาถูกนำเสนอให้เป็นคนที่ได้รับแรงบันดาลใจจากราฟาเอล ซึ่งนั่นทำให้เรารู้ว่าความจริงเนี่ยครับไม่มีทางตาย คนเนี่ยครับอาจจะตายจริงๆ ความเชื่อเนี่ยครับอาจถูกเผา แต่วิญญาณของการค้นหาความจริงเนี่ยจะถูกส่งต่อเสมอ หนึ่งในคำถามหลักของ ORB นะครับ คือเราจะสามารถใช้ความรุนแรง เพื่อความจริงได้หรือไม่ เพราะในเรื่องนะครับเราได้เห็นทั้งศาสนจักร และฝ่ายนักคิดต่างใช้ความรุนแรง แม้จะบอกว่าทำเพื่อพระเจ้า หรือว่าความจริงก็ตาม สุดท้ายนะครับ ORB ไม่ได้คำตอบตรงๆ แต่มันยังตอกย้ำว่าความจริงเนี่ยไม่ได้อยู่เหนือศีลธรรม ไม่มีความจริงใด ควรค่าที่จะมีราคาด้วยเลือดของผู้บริสุทธิ์ ถ้าคุณคิดว่าอนิเมะเรื่องนี้นะครับ พูดแต่เรื่องราวของอดีต ทำไมคุณไม่ลองมองไปรอบตัวเราสิครับ ในยุคนี้เนี่ยครับ เราก็ยังมีการเซ็นเซอร์ความจริง ยังมีคนที่ถูกโจมตี เพียงเพราะกล้าออกมาพูดความจริง ยังมีสงครามที่เกิดจากความต่างของความเชื่อ ORB นะครับพูดถึงปัจจุบันมากพอๆกับอดีต และมันเตือนเราว่า เมื่อไหร่ที่อำนาจกับศรัทธาเนี่ยมากกว่าความเข้าใจ เมื่อนั้น ความรุนแรงจะกลับมาเสมอ แม้จะไม่มีตัวละครไหนในเรื่อง เปลี่ยนโลกได้จริงๆ ไม่มีใครเอาหนังสือไปตีพิมพ์ได้ ไม่มีใครได้ประกาศความจริงบนเวทีโลก แต่นั่นแหละครับคือความงดงามของ ORB มันบอกกับเราว่า คุณไม่ต้องยืนหยัดเพื่อจะมีความหมาย คนธรรมดาคนหนึ่งที่รักในความรู้ กล้าที่จะตั้งคำถาม และพยายามที่จะเข้าใจโลกก็มีค่ามากพอแล้ว อนิเมะเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้ดังแบบกระแสหลัก แต่มันคือหนึ่งในผลงานที่ฉลาดที่สุด และกล้าหาญที่สุด ในการพูดถึงความเป็นมนุษย์ หากคุณเคยตั้งคำถามกับความจริง ศรัทธา หรือว่าชีวิตก็ตาม ORB นะครับอาจไม่ได้ให้คำตอบกับเรา แต่มันจะกลายเป็นแสงสว่างนำทางให้คุณต่อไปได้ และอย่าลืมนะครับ ว่าแม้คุณจะเป็นแค่จุดเล็กๆในจักรวาล แต่ความคิดของคุณ ความจริง อาจเปลี่ยนโลกทั้งใบได้